คุณค่าของความเป็นไทย คือรากฐานของความเป็นเรา สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบริการวิชาการแก่สังคมของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช หรือมสธ.กับชุดรายการลักไทย และผมกัญจัญญาวุฒิวัน ที่จะพาคุณผู้ชมเดินทางผ่านประตูแห่งกาลเวลา ไปเรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญา เพื่อเราทุกคนได้เห็นความสำคัญของชนชาติไทยครับ ช่วงแรกของรายการในวันนี้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้ศิลปะการออกแบบชนิดหนึ่งครับ ที่ปรากฏอยู่ในสื่อแทบจะทุกรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ สื่อสิ่งพิมพ์ หรือแม้กระทั่งสื่อภาพเคลื่อนไหวครับ สิ่งนั้นก็คือแบบอักษรครับ หรือที่เรามักเรียกติดปากว่าฟอนต์ครับ ฟอนต์นั้นมีจุดกำเนิดอย่างไร ตั้งแต่บุกเบิก และมีความสำคัญอย่างไร ไปติดตามกันในช่วงเก็บมาเล่าครับ
จะแยกตัวพิมพ์ออกจากตัวลายมือนะในลักษณะของความเป็นฟอนต์นะครับก็อาจจะนับย้อนกลับไปในช่วง ปลายรัชกาลที่3นะครับตอนนั้นจะมี สิ่งพิมพ์ ที่เกิดขึ้นมาในบ้านเรานะครับโดยหมอบัตเลซึ่งเป็นมิชชันนารีชาวอเมริกันนะครับได้นำเครื่องพิมพ์มาจากทางสิงคโปร์นะครับแล้วก็เอามาพิมพ์เกี่ยวกับเรื่องของการเผยแผ่ศาสนาหรือว่าสิ่งพิมพ์ที่เกี่ยวเนื่องกับศาสนานะครับหรือในช่วงนั้นเองก็ทางการไทยเองก็ได้ใช้บทบาทของเครื่องพิมพ์ของหมอบัตเลเนี่ย ในการที่จะพิมพ์เกี่ยวกับเอกสารทางราชการอะไรแบบนี้นะครับเพราะนั้นอาจจะเป็นหมุดหมายแรกที่จะบอกว่าฟอนต์ไทยเริ่มเกิดขึ้นในช่วงนั้นที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปนิดหน่อยเนี่ย ก่อนที่หมอบัตเลจะเข้ามาถามว่ามีตัวพิมพ์ไทยหรือยังก็ต้องบอกว่ามีนะครับถ้าตัวพิมพ์ไทยในสมัยก่อนที่หมอบัตเลจะเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยทีนี้ถ้าเกิดในบ้านเราเนี่ย หลังจากที่หมอบัตเลได้นำแท่นพิมพ์เข้ามาก็ถือว่าได้สร้างปรากฏการณ์นะครับทำให้ชนชั้นผู้ปกครองนะชนชั้นปกครองในสังคมตอนนั้นนะใช้งานพิมพ์เนี่ยเป็นเครื่องมือ มากมายเลยนะครับในช่วงรัชกาลที่ 4 ก็ถือว่าเป็นช่วงที่บทบาทของการพิมพ์เนี่ย ก็เริ่มแพร่ขยายมากขึ้นโดยเฉพาะมาในรัชกาลที่ 5 ที่เริ่มมีการแปลวรรณกรรมจีนเริ่มมีการเขียนตำราต่างๆ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่มีการบูมมากเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ตัวอักษรใช่ไหมครับพอเอกชนสามารถที่จะเป็นผู้ทำโรงพิมพ์ได้ในช่วงนั้นเนี่ยแต่ละโรงพิมพ์ก็จะพยายามที่จะออกแบบตัวอักษรของตัวเองก็เป็นที่มาที่ทำให้ หน้าตาของฟอนต์เนี่ยก็เริ่มมีตัวเลือกมากขึ้นแต่ก็ยังกระจุกอยู่ใน ในกลุ่มผู้ผลิตนะครับยังไม่ไปถึงผู้ใช้ทั่วไปอันนั้นก็เป็นประวัติเรื่องของแบบตัวพิมพ์ที่มันพัฒนามาตามเทคโนโลยีใช่ไหมครับแล้วก็มันมามีช่วงหนึ่งในเรื่องของ เมื่อสิ่งพิมพ์มันกลายเป็นธุรกิจนะครับเช่นมีหนังสือพิมพ์มีอะไรต่างๆเกิดขึ้น แบบตัวอักษรที่จะต้องตอบรับกับรูปแบบการจัดพิมพ์เนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นไปอีกก็คือเริ่มทำตัว เขาเรียกว่าตัวพาดหัวหรือว่าตัวโป้งต่างๆนะครับอย่างโป้งไม้โป้งแซอย่างนี้ก็เกิดขึ้นหลังจากที่ตัวพิมพ์เดิมๆมันอาจจะไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานในเรื่องของการทำตัวประกาศทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นตัวโป้งก็ถือว่าเป็น หน้าตาใหม่ของฟอนต์ไทยในยุคแรกๆนะครับแล้วก็เรื่อยมานะครับพัฒนาการมันก็เปลี่ยนไปตามเทคโนโลยีนะครับมีการทำตัว พิมพ์ผ่านการคีย์บอร์ดหรือว่าผ่านการพิมพ์แล้วก็หล่อมาเป็นหน้าสิ่งพิมพ์หน้าตัวแท่นพิมพ์ออกมาเลย นะครับแล้วก็มาเป็นตัวเขาเรียกว่า phototypesetting นะครับในยุคที่ ไทยรัฐเป็นผู้ผลิตสิ่งพิมพ์รายใหญ่แล้วก็ ทำแบบตัวอักษรต่างๆขึ้นมาเฉพาะของตนเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญนะที่ตัวอักษรมันพัฒนามาคือถ้าโดยหน้าที่ของตัวอักษรเองก็คือ มันเป็นตัวแทนเสียงนะมันเป็นตัวที่ทำให้เนื้อความที่ผู้สื่อสารต้องการจะสื่อเนี่ยมันไปถึงบุคคลผู้รับสารได้ ในช่วงเวลาที่ต่างกันออกไปอะไรอย่างเงี้ยนั่นหมายความว่าตัวอักษรมันทำบทบาทนี้ ถ้าในยุคในสมัยที่เป็นสิ่งพิมพ์ที่ยังไม่มีเทคโนโลยีสื่อสารชนิดอื่น มากเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่าการใช้ตัวอักษรเป็น ตัวส่งสารเนี่ยถือว่ามีบทบาทสำคัญบทบาทของตัวอักษรมันก็ทำให้เกิดทั้งตัวงานแล้วก็เกิดทั้งหน้าตาสิ่งพิมพ์ที่ มันทันสมัยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยในยุคบุกเบิกหลังจากที่ยุคตัวตะกั่ว มัน เสื่อมความนิยมไปนะมันก็จะมีถ้าพูดถึงช่วงพ.ศ.ก็จะเป็นประมาณปี 2530 ถึง 2540 ช่วงนี้ มันจะเริ่มเป็นยุคเฟื่องฟูที่ตัวอักษรเริ่มมีหน้าตาที่หลากหลายขึ้นนะครับคือใน ยุคนั้นเนี่ยจะมีคอมพิวเตอร์ที่ คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลที่เป็นเรื่องของการออกแบบอย่างคอมพิวเตอร์ Macintosh หรือ Apple เนี่ยเข้ามาใช่ไหมครับฟอนต์ในตอนนั้นก็จะเริ่ม มีมากขึ้นมีหน่วยมีองค์กรที่ออกแบบองค์กรเหล่านี้ก็ผลิตหน้าตาฟอนต์ออกมามากขึ้นแล้วก็เป็นตัวเลือกมากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวอักษรเองมันก็ยังอยู่ในลักษณะของมือผู้ที่เป็นผู้ผลิตสื่อยังไม่ได้อยู่ในมือของ user ทั่วไป เพราะฉะนั้นในยุคนั้นนะก็เรียกได้ว่าความสะดวกสบายในเรื่องของการพิมพ์ การเลือกใช้ตัวอักษรมันมีมากกว่ายุคก่อนมาก ยุคก่อนในการที่เราจะได้ตัวอักษรมาใช้เนี่ยมันอาจจะมีขั้นตอนหลากหลาย กระบวนการต่างๆ มันก็จะมีเวลาของการผลิต แต่พอมาในยุคของการที่มีฟอนต์ในคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยมันก็ทำให้นักออกแบบสามารถที่จะจบงานภายในออฟฟิศของตัวเองได้อะไรเงี้ยนะครับนั่นคือในช่วงยุคบุกเบิก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือก็ต้องยอมรับว่าตัวอักษรยังไม่หลากหลายเท่าปัจจุบันอยู่แล้วครับ ในยุคก่อนในการนำฟอนต์มาใช้แน่นอนนะครับ เทคโนโลยีที่เรามีแล้วก็เป็นที่แพร่หลายในตอนนั้นก็คือเป็นเรื่องของโรงพิมพ์นะเป็นเรื่องของงานพิมพ์ เพราะฉะนั้นตัวอักษรก็จะถูกนำไปใช้ในงานพิมพ์ซึ่งส่วนใหญ่นะครับ ในยุคที่เริ่มมีการออกแบบฟอนต์นะครับ ในยุคนั้นนะถือว่าโจทย์ที่นักออกแบบมีอาจจะยังไม่ซับซ้อนเท่าปัจจุบันนะในยุคนั้นนักออกแบบอาจจะมองหาหน้าตาฟอนต์ที่ ตอบสนองการใช้งาน มีบทบาทที่ ไม่หลากหลายเหมือนปัจจุบัน เช่น ยกตัวอย่างต้องการฟอนต์ทำสำหรับพาดหัวจะออกแบบหน้าตายังไงให้มันดูมีความโดดเด่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีโจทย์ที่บางอย่างมันอาจจะไม่ได้ คิดถึงในมุมของผู้บริโภคหรือผู้รับสารเหมือนในยุคปัจจุบันนะครับ หรือ จะออกแบบฟอนต์สำหรับตัวเนื้อความหรือว่าตัว body text เนี่ยยังไงให้มันอ่านง่าย แล้วก็รองรับ การพิมพ์ที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพิมพ์ offset หรือว่าเป็นการพิมพ์กาเวียในยุคนั้นอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าตาของตัวฟอนต์อะไรต่างก็เหมือนกับคิดไปเพื่อฟังก์ชันของการพิมพ์อะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นในยุคนั้นเนี่ยก็ถือว่า วิธีการทำงานก็พยายามที่แสวงหาหน้าตาใหม่ๆของฟอนต์ มีการใช้อิทธิพลของตัวอักษรละติน หรือว่าฟอนต์ของภาษาต่างประเทศเนี่ยเข้ามาบ้างนะครับ อย่างเช่นฟอนต์อย่างเช่นตัวอักษรมาโนติก้าอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเรียกว่าเป็นตัวอักษร modern แรก ๆ ในยุคนั้นที่แพร่หลายมาถึงปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันการใช้งานอยู่ ครับครับในช่วงสมัยก่อนในวิธีการทำงาน ถ้าพูดถึงในตัวเทคนิคเลยเนี่ยถามว่ามันมีความแตกต่างจากปัจจุบันไหมมันอาจจะแตกต่างเรื่องของเครื่องมือนะครับ แต่การทำงานของนักออกแบบคือจะเริ่มต้นด้วยการร่างแบบก่อนอยู่แล้วนะครับ การร่างแบบบนกระดาษนะครับทำแบบให้มีความชัดเจน แล้วก็นำแบบที่เป็นแบบร่างแบบสเก็ตเนี่ยนะครับนำไปผ่านกระบวนการทางคอมพิวเตอร์ ในสมัยนั้นก็อาจจะเรียกว่าเป็นการทำให้เป็นไฟล์เวกเตอร์ขึ้นมานะครับในกระบวนการไฟล์เวกเตอร์ก็อาจจะยังไม่ได้จัดระยะ หรือว่าทำ programming ให้มันกลายเป็นแอปพลิเคชันฟอนต์ทำเวกเตอร์จนเสร็จเรียบร้อย แล้วก็นำไปผ่านซอฟต์แวร์ที่ทำให้ตัวอักษรสามารถที่จะพิมพ์เป็นข้อความได้ หรือว่าทำให้เป็นแอปพลิเคชันฟอนต์ได้ในขั้นต่อมา แล้วก็คงมีการทดสอบ ใช้งานซ้ำไปซ้ำมาเหมือนกับในการทำงานในปัจจุบันนี้แหละนะครับ ทีนี้ในเรื่องของการใช้งานก็อย่างที่ เป็นบรรยากาศในช่วงนั้นนะที่คอมพิวเตอร์อาจจะยังไม่อยู่ในมือบุคคลทั่วไปมากนักเพราะว่า คอมพิวเตอร์ก็จะเป็นเรื่องของสำนักงานหรือว่าเรื่องของผู้ผลิตใช่ไหมครับลักษณะของการอนุญาตใช้ฟอนต์อาจจะยังไม่ได้เคร่งครัดเท่าปัจจุบันคำนึงถึงเรื่องลิขสิทธิ์สักเท่าไหร่นะครับเหมือนกับโรงพิมพ์มีฟอนต์ชุดนี้อยู่ก็จะส่งให้บริษัทออกแบบเพื่อใช้งานทำ artwork แล้วก็ส่งให้โรงพิมพ์พิมพ์อะไรอย่างนี้เพราะนั้นในการอนุญาตใช้ไม่เป็นทางการมากนักนะครับถ้าจะบอกว่าได้รับอนุญาตจากโรงพิมพ์ก็ไม่แน่ใจว่าโรงพิมพ์นั้นเป็นเจ้าของฟอนต์หรือเปล่าด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นการใช้แบบยังไม่คำนึงถึงลิขสิทธิ์เท่าที่ควร
ปัจจุบันฟอนต์ไทยเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากครับในอุตสาหกรรมการออกแบบโดยเฉพาะด้านงานกราฟิกครับในช่วงสืบสานต่อยอดผมจะพาคุณผู้ชมไปดูว่าตอนนี้เนี่ยฟอนต์ไทยเป็นอย่างไรบ้างและตลาดงานของนักออกแบบฟอนต์ไทยเป็นยังไงไปติดตามกันในช่วงสืบสานต่อยอดครับ
สำหรับการออกแบบฟอนต์ไทยในปัจจุบันนะครับก็ถือว่าเรามีเครื่องมืออำนวยความสะดวกนะเป็นปัจจัยสำคัญเลยมันสามารถทำให้การทำฟอนต์เนี่ยสามารถจบในเวลาอันสั้นได้ไม่ได้ใช้เวลานานเหมือนในอดีตอะไรเงี้ยนะครับรวมถึงซอฟต์แวร์พื้นฐานบางอย่างอย่างเช่น Illustrator อย่างเงี้ยสามารถทำฟอนต์ได้นะครับทีนี้ถ้าพูดถึงการเริ่มต้นทำงานของนักออกแบบฟอนต์ในปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะเริ่มต้นจากแนวคิดที่เป็นโจทย์เกิดขึ้นจากหลายปัจจัยหลายเงื่อนไขนะตั้งแต่ต้องการทำฟอนต์ชุดนี้ขึ้นมาเพื่อขายไหมหรือว่าฟอนต์ชุดนี้ทำมาเพื่อที่จะใช้เป็นฟอนต์ประจำของแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยที่เงื่อนไขของการทำงานก็คือเพื่อที่จะให้เป็นฟอนต์อัตลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอเงื่อนไขที่มันเกิดขึ้นแบบนี้นักออกแบบก็ทำงานในทิศทางที่แตกต่างกันในเรื่องของวิธีคิดนะครับแล้วก็ถ้าเป็น ฟอนต์ที่เป็นฟอนต์อัตลักษณ์นี่ก็ขึ้นอยู่กับโจทย์นะครับโจทย์ต้องการที่จะ ให้ได้ฟอนต์แบบไหนนะครับทันสมัยหรูหราหรือว่าเป็นฟอนต์ที่ดูบึกบึนอะไรเงี้ยนักออกแบบก็จะทำงาน ในลักษณะตามโจทย์ในแบบนั้นนะครับ ในเรื่องของฟอนต์มันจะแบ่งออกเป็น2อย่างนะคือเป็นตัวรูปแบบพยัญชนะรูปแบบตัวอักษรเนี่ยกับตัวลักษณะของการทำให้มัน สามารถพิมพ์ได้ในเทคโนโลยีหรือว่าทำแอปพลิเคชันนะครับทีนี้ถ้าความเป็นศิลปะของมันก็น่าจะมาอยู่ที่ตรงรูปแบบนะครับคือเวลานักออกแบบฟอนต์เขาทำงานเนี่ยไม่ได้คิดแค่ว่าทำยังไงจะให้ได้กอไก่ขึ้นมาใช่ไหมหรือทำยังไงจะให้ได้พยัญชนะขึ้นมาแต่มันจะกลายเป็นว่ามันจะคิดเลยไปถึงขั้นทำยังไงจะให้ได้บุคลิกตัวอักษรที่มีลักษณะใดลักษณะหนึ่งการที่จะคิดไปเลยไปถึงบุคลิกของตัวอักษรนั่นหมายความว่าความเป็นศิลปะความเป็นชั้นเชิงในการที่จะวางองค์ประกอบ หรือการใช้สัญลักษณ์อะไรบางอย่างที่จะอยู่ในพยัญชนะเส้นตรงเส้นโค้งเส้นที่มันดู เหลี่ยมดู มนต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นองค์ประกอบที่จะทำให้เกิดบุคลิกความเป็นกอไก่มันเป็นโดยพื้นฐานแต่สิ่งที่มันจะต้องมากกว่ากอไก่ในการทำงานก็คือใส่ศิลปะที่จะสร้างบุคลิกให้กับพยัญชนะอะไรอย่างนี้เพราะนั้นตัวมันเองมันมีความเป็นศิลปะในการสร้างสรรค์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็โยงไปที่เรื่องการทำแอปพลิเคชันนั่นก็เป็นเรื่องของทางวิทยาศาสตร์หรือกระบวนการทางคอมพิวเตอร์ ก็มันก็จะมีหลักมีวิธีการที่ชัดเจนแน่นอนอะไรเงี้ยครับการที่เลือกองค์ประกอบการสื่อสารที่เป็นฟอนต์เข้ามาอยู่ในงานนั่นหมายความว่านักออกแบบคนนั้นจะต้องมีความเข้าใจในเรื่องของบุคลิกของตัวพยัญชนะ คือข้อความที่นำมาสื่อสารเนี่ยนะครับ มันไม่เพียงแค่ว่าต้องการที่จะส่งสารเรื่องอะไรไปยังผู้บริโภคใช่ไหมแต่นักออกแบบจะคิดเลยไปว่า ข้อความชุดนี้จะให้น้ำเสียงอย่างไรกับผู้บริโภคเช่นให้น้ำเสียงมันดูจริงจังไหมให้น้ำเสียงมันดูผ่อนคลายไหมให้น้ำเสียงมันดูมีมาตรฐานวิชาการไหมสมมติอย่างเงี้ยพอมีน้ำเสียงในเนื้อความนั่นหมายความว่า ผู้ที่จะออกแบบต้องไปเลือกตัวแทนน้ำเสียงนั่นคือฟอนต์หรือว่าตัวพยัญชนะตัวอักษรนะครับเข้ามาให้เหมาะสม ฟอนต์นี้เป็นน้ำเสียงจริงจังซึ่งเขาก็ต้องอ่านสัญญาอันนั้นเป็นในหน้าตาฟอนต์ใช่ไหมครับก็นำมาสื่อสารข้อความชุดนี้เพราะนั้น ในวิธีการนำมาใช้นักออกแบบก็จะมีความจำเป็นจะต้องมีความเข้าใจเรื่องบุคลิกนะครับบุคลิกของตัวอักษรก็เป็นส่วนสำคัญและบุคลิกนี้ก็จะมาส่งเสียงให้กับเนื้อความที่ส่งไปยังผู้รับสารอะไรอย่างเงี้ยครับ ในปัจจุบันในสถาบันการศึกษาที่สอนทางด้านการออกแบบนะครับจะมีวิชาที่เกี่ยวข้องกับ typography หรือว่าวิชาด้านตัวอักษรเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ยจะยังไม่มีเท่าไหร่นะครับ แม้จะเป็นสถาบันที่สอนการออกแบบแต่ก็เนื้อหาทางด้านของตัวอักษรจะยังไม่ถูกสอนอย่างเป็นระบบนะครับในตอนนั้นนักออกแบบที่โตมาทำตัวอักษรในยุคทำงานเนี่ยจะเป็นนักออกแบบที่เรียนรู้ด้วยตนเองก็คือมีหลักสุนทรียภาพจากการเรียนในพื้นฐานแหละแต่พอไปทำงานในภาคอาชีพเนี่ย พอความสนใจมีกับตัวอักษรเขาก็จะเรียนรู้เองว่าลักษณะของการที่จะวาดหรือการที่จะทำให้ตัวอักษรมีบุคลิกเนี่ยจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นถ้าในยุคก่อนหน้านู้นเลยจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะครับการใช้ก็บางมหาวิทยาลัยก็เรียนถึง2วิชาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อที่จะให้เข้าใจบทบาทของตัวอักษรและการใช้งานที่ถูกต้องอะไรเงี้ยนักออกแบบเองก็ต้องเรียนการใช้เหมือนกันแล้วก็มีวิชาที่เกี่ยวข้องการออกแบบด้วยเพราะฉะนั้นในมหาวิทยาลัยก็จะเริ่มเปิดกว้างขึ้นเรื่องตัวอักษรนะครับในเรื่องการไปทำงานก็จะเป็นเรื่องส่วนที่การใช้ประสบการณ์นะครับตัวภาคทฤษฎีที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยก็อาจจะเป็นตัวสนับสนุนแหละแต่ว่าเมื่อเราไปทำงานแล้วเราก็จะเจอโจทย์นะครับที่มัน อาจจะแตกต่างหรือว่ามีความซับซ้อนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเช่นต้องการสร้างแบรนด์ที่มันมีบุคลิกสินค้าที่เป็นลักษณะใดลักษณะหนึ่งตัวฟอนต์ต้องเข้าไปสนับสนุนแบบไหนอะไรเงี้ยนะครับการทำงานก็อย่างกรณีที่ผมทำงานที่เกี่ยวข้องกับการทำฟอนต์อัตลักษณ์เนี่ยนะครับ เราก็จะได้รับ brief เหมือนงานออกแบบทั่วไปว่าแบรนด์เขาต้องการที่จะมีบุคลิกแบบไหนต้องการสื่อสารหน้าตาของแบรนด์เป็นยังไงฟอนต์ก็จะออกแบบตามนะครับ ถ้าในภาคของการทำให้เป็น product เพื่อขายปลีกหรือว่าเป็นฟอนต์ขายปลีกเนี่ย ผู้ออกแบบก็ พยายามที่จะหา gap หาความแตกต่างในตลาดฟอนต์อยู่แล้วว่าต้องการที่จะทำฟอนต์ให้มีความแตกต่างจากฟอนต์ที่มีขายอยู่ทั่วไปยังไงก็เหมือนหลักของการผลิตสินค้าโดยทั่วไปที่พยายามจะสร้างความแตกต่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับในเรื่องของลิขสิทธิ์ในปัจจุบันเนี่ยมีการคำนึงถึงเรื่องนี้มากขึ้นนะครับถือว่าเนื่องจากว่าตัวฟอนต์เองมันลงไปอยู่ในมือ user ได้กว้างขวางขึ้นมากกว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับเพราะว่าทุกคน มีคอมพิวเตอร์ส่วนตัวแล้วก็มีบริษัทมีองค์กรที่ต้องการใช้ฟอนต์เนี่ยมากขึ้น มันมีช่วงหนึ่งที่เกิดการละเมิดลิขสิทธิ์เยอะจนเกิดการตื่นตัวในการเรียกร้องให้นำเรื่องฟอนต์นี่มาเป็นเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ ซึ่งก็ได้รับการยอมรับนะครับผู้ซื้อหลายคนก็เห็นความสำคัญเรื่องนี้ก็มีความระแวดระวังที่จะใช้ฟอนต์ไหนที่ได้มาที่ไม่มีลิขสิทธิ์ก็จะถามแหล่งที่ได้มาก่อนอะไรเงี้ยเพราะนั้น ถือว่าดีกว่าเมื่อก่อนเยอะแต่ถามว่ายังมีหลงเหลือไหมเกี่ยวกับเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์ใช้ก็ยังมีอยู่นะครับในปัจจุบันก็ยังมีอยู่แต่ก็ ถือว่า อยู่ใน มิติของการระมัดระวังมากกว่าเมื่อก่อนเยอะ ครับ ถ้าจะพูดถึงความเป็นตัวพิมพ์แล้วกันนะถ้าจะแปลไปเป็นฟอนต์เลยอาจจะต้องเป็นยุคที่เป็น digital type ใช่ไหมครับ ถ้าตัวพิมพ์แยกออกจากตัวเขียนเนี่ยคือถ้าตัวเขียนก็คือตัวที่เกิดขึ้นจากเครื่องมือการเขียนใช่ไหมครับบันทึกลงไปบน surface ต่างๆหรือในยุคก่อนก็เรียกว่าเขียนลงบนใบลาน หรือบนกระดาษที่เป็นในยุคแรกๆอะไรเงี้ยนะครับตรงนั้นยังไม่ถือว่าเป็นฟอนต์นะครับยังไม่ถือว่าเป็นตัวพิมพ์เพราะว่ามันเกิดจากการเขียนหรือว่า handwriting ทีนี้พอเป็นตัวพิมพ์เนี่ยมันจะมาเริ่มนับในช่วงที่ถ้าเป็นของไทยนะครับจะเริ่มนับในช่วงที่หมอปัตเลทำตัวอักษรแบบแรกขึ้นมา ถ้าจะเรียกตามศัพท์ของเขาเขาเรียกว่าตัวพิมพ์ถอดได้ใช่ไหมครับคือหมายถึงว่าตัวโลหะมันจะเอามาเรียงกันโดยมือในการที่จะทำให้เป็นข้อความ ในบล็อกพิมพ์ในแม่พิมพ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นจะเป็นตัวแบ่งระหว่างลายมือกับตัวพิมพ์ก็ต่อเมื่อตัวพิมพ์เนี่ยจะมีลักษณะ เคลื่อนย้ายได้ แต่ว่าตัวเขียนจะเคลื่อนย้ายไม่ได้ เขียนแล้วฝังลงไปเลยอะไรเงี้ยครับ
ฟอนต์ไทยถือเป็นศิลปะที่สะท้อนวัฒนธรรมความเป็นไทยครับ และคุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าฟอนต์ไทยเองก็สามารถผสานเข้ากับศิลปะวัฒนธรรมความเป็นสากลได้ และนี่จึงเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายทางศิลปะและวัฒนธรรมผ่านการออกแบบฟอนต์ครับ ไปติดตามกันในช่วงแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครับ
ภาษาไทยเองจริงๆก็เป็นภาษาที่ไม่มีชาติไหนที่ใช้นะโดยตัวรูปร่างของตัวอักษรไทยเนี่ยมันก็ไม่เรียกว่าเราไม่มีชาติอื่นที่ใช้นอกจากชาติไทยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นโดยความเป็นตัวกำเนิดในวัฒนธรรมเราอยู่แล้วเนี่ยมันก็มีความเป็นไทย แบบเฉพาะอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในเอกลักษณ์ของความเป็นไทยที่เราพูดถึงตัวอักษรเราเองเนี่ยเราก็จะมองว่า ลักษณะของตัวอักษรไทยที่มีความเป็นไทยก็จะมีความเป็นแบบดั้งเดิมหน่อยคือแบบเป็นลูปหรือมีหัวใช่ไหมครับอะไรแบบนี้หรือมีการพัฒนารูปแบบมาจากตัวสไตล์อารักษ์ตัวสไตล์อารักษ์คือตัวที่มีการตวัดหางยาวๆหน่อยเหมือน ในภาษาของฟอนต์อาจจะเรียกว่าตัวสคริปต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นความเป็นไทยอาจจะ ถูกแฝงไว้ด้วยสัญลักษณ์อย่างนี้ก็ได้ถ้านักออกแบบในสมัยปัจจุบันจะทำงานนะครับเช่นบอกว่าอยากทำงานให้ตัวอักษรดูมีลักษณะมีความเป็นไทยสักหน่อยหนึ่งกลิ่นอายความเป็นไทยบวกกับความเป็นสมัยใหม่นักออกแบบอาจจะไปเลือกใช้ลักษณะของความอ่อนช้อยของการตวัดเส้นแบบ ตัวอาลักษณ์อย่างนี้เข้ามาก็ได้อะไรเงี้ยนะครับหรือการใช้ ความเป็นความมีหัวของตัวพยัญชนะเอามาทำงานร่วมกับแบบหรือร่วมสมัยอย่างเงี้ย ครับอันนี้ก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งครับในลักษณะของอิทธิพลผมว่าอาจจะมีทุกแวดวงนะครับในงานออกแบบตัวอักษรเองก็เช่นเดียวกันสมมติว่าถ้าฟอนต์หนึ่งต้องการที่จะออกแบบเพื่อที่จะให้ดูมีความเป็นสากล ให้ผลิตภัณฑ์ก็ดีหรือให้ผู้ที่นำฟอนต์นี้ไปใช้ก็ดีเนี่ยสามารถสื่อสารเนื้อความที่มันดูเป็นสากล มีความเป็น ตะวันตกหรือยุโรปหรืออะไรต่างๆแล้วแต่การที่เขาจะนำบุคลิกบางอย่างของตัวอักษรละตินตัวอักษรที่เป็นทางตะวันตกเข้ามาก็เป็นส่วนที่ทำได้ง่ายมากครับเพราะว่าโครงสร้างของตัวอักษรมันจะมีบางอย่างที่เรียกชื่อคล้ายกันอยู่แล้วเช่นเส้นตัวอักษรปลายตัวอักษร หรือจุดเริ่มต้นของตัวอักษรอะไรเงี้ยมันจะมีในทุกพยัญชนะอยู่แล้วถ้าสมมติว่าในตัวละตินหรือว่าตัวอักษรทางตะวันตกเขามีฐานใช่ไหมครับเขามีฐานคือมีเชิงนะครับหรือว่าเรียกว่าตัว serif เนี่ย ถ้าสมมติว่าตัวอักษรไทยอยากจะออกแบบให้ดูเป็นตะวันตกก็อาจจะใช้ serif หรือตัวมีฐานเข้ามาเป็นส่วนปลายของพยัญชนะได้อะไรเงี้ยกอไก่แทนที่จะตรงธรรมดาก็กอไก่ก็มีฐานเหมือนกับเชิงขึ้นมาสักนิดนึงเหมือนเชิงเทียนอะไรอย่างเงี้ยทั้งสองข้าง เพราะฉะนั้นอิทธิพลตรงนี้ก็เข้ามาทำให้พยัญชนะไทยเนี่ยก็ดูมีความเป็นตัวอักษรละตินหรือว่าเป็นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยได้นะครับหรือถ้าโจทย์ต้องการที่จะให้พยัญชนะไทยมีบุคลิกหรือว่ามีน้ำเสียงเหมือน เหมือนภาษาจีนหรือเหมือนภาษาญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะใช้รูปแบบอิทธิพลเช่นถ้าเป็นตัวอักษรจีนหรือตัวอักษรญี่ปุ่นที่มีเอกลักษณ์ก็คือลักษณะของตัวน้ำหนักของเส้นที่มันเป็นมีน้ำหนักมากกว่า1น้ำหนักใช่ไหมเป็นเส้นตวัดเป็นอะไรแบบนี้ครับก็จะนำเข้ามาใช้กับพยัญชนะไทยการนำอิทธิพลมาใช้อย่างนี้ก็เพื่อที่จะให้บุคลิกอักษรไทยเนี่ยใช้กับเนื้อความหรือการสื่อสารที่มีบุคลิกแบบจีนหรือชาติที่เราต้องการได้อะไรเงี้ยครับผมว่าอิทธิพลตรงนี้ก็มีส่วนทำให้หน้าตาตัวอักษรไทยเนี่ยมีทางเลือกมากขึ้นครับ ถ้าใช้ฟอนต์ปกตินี่ก็จะเห็นว่าในลักษณะของตัวอักษรไทยนะ มันจะมี ถ้าในเรื่องของสัดส่วนนะครับในเรื่องของความสูงหรืออะไรแบบนี้พยัญชนะไทยเนี่ยจะถือว่าตัวเตี้ยกว่าอักษรละตินนะครับเนื่องจากตัวอักษรละตินเองเขาไม่ต้องมีวรรณยุกต์บนล่างใช่ไหมครับแต่ตัวอักษรไทยจะเรียกว่ามีวรรณยุกต์ข้างบนบางทีก็2ชั้น2ชั้นด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ครั้นจะทำตัวอักษรไทย ให้เทียบ ความสูงเท่ากับตัวละตินเนี่ยมันก็จะทำให้ความสูงของวรรณยุกต์ชั้นที่ต่อขึ้นไปเนี่ยยิ่งสูงขึ้นไปอีกทีนี้ส่งผลยังไงส่งผลให้ระยะแถวของพยัญชนะ มันก็ยิ่งจะต้องกว้างขึ้นไปอีกพอระยะแถวกว้างก็หมายความว่ากินพื้นที่ได้มาก ทีนี้ตัวอักษรไทยก็เลยมีการพัฒนาตัวเองเพื่อให้ใช้ร่วมกับพยัญชนะหรือว่าใช้ร่วมกับอักษรของภาษาอังกฤษได้ภาษาต่างประเทศได้ ก็จะลดความสูงลงนะครับเพื่อที่จะถัวเฉลี่ยกับ วรรณยุกต์ที่มันวางชั้นที่1ชั้นที่2ตามมาอะไรเงี้ย ผมว่ามาตรฐานตรงนี้ก็เริ่มแม้จะไม่มีตัวเลขกำหนดนะครับก็อาจจะเริ่มที่จะ ดูแล้วกลมกลืนกันมากขึ้น ถือว่าเวลาเราพิมพ์ตัวอักษรฟอนต์ใหม่ๆนะครับ ทั้งหน้าตาทั้งความสูงสัดส่วนอะไรต่างๆมันดูกลมกลืนกันได้อย่างที่เรียกว่าไม่ขัดตาครับโดยเฉพาะฟอนต์ที่อย่างในตระกูลของ Google Font นะ มีการพัฒนามาตรฐานความสูงหรืออะไรสัดส่วนอะไรต่างๆได้อย่างแนบเนียนครับเวลาพิมพ์ภาษาไทยวงเล็บภาษาอังกฤษในประโยคบางประโยคก็กลมกลืนกันไปหมดเลยอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเรามาอยู่ในยุคที่ความกลมกลืนความเป็นเอกภาพกับภาษาอื่นๆเนี่ย มันแทบจะไม่มีเส้นแบ่งแล้วนะครับ การทดสอบฟอนต์ในภาคของนักออกแบบนะครับสมมติว่า นักออกแบบมีเป้าหมายแล้วที่จะทำฟอนต์ชุดหนึ่ง ก็จะเริ่มกำหนด บุคลิกโดยการสเก็ตนะครับสเก็ตบนกระดาษ นะครับหลังจากสเก็ตบนกระดาษก็อาจจะไม่ได้สเก็ตทุกตัวนะครับแต่ว่าจะสเก็ตเป็นเขาเรียกว่าตัว prototype เช่นสมมติว่าสเก็ตคำว่ามหาวิทยาลัยสมมติอย่างนี้นะครับประโยคตัวนี้ก็จะเป็นประโยคตั้งต้นในการที่จะไปวาดต่อ ในซอฟต์แวร์อย่างถ้าเป็นขั้นตอนการทำงานของผมโดยตรงก็คือจะทำในซอฟต์แวร์ FontLab มันก็จะเป็นซอฟต์แวร์ที่คิดค้นมาเพื่อวาดพยัญชนะโดยเฉพาะซึ่งมันจะทำให้เกิดความง่ายความโค้งจะโค้งสวยงามการกำหนดระยะอะไรต่างๆหรือว่าการกำหนดความหนาของเส้นอะไรต่างๆมันป้อนด้วยตัวเลขอะไรต่างๆได้สะดวกใช่ไหมครับ พอทำพยัญชนะครบหมดในระบบ programming นะครับเราก็จะมีการทดสอบพิมพ์ การทดสอบพิมพ์ก็มีการทดสอบในตัวโปรแกรมเองก็มี มันก็จะมีโปรแกรม preview มีฟังก์ชัน preview เราก็จะทดสอบดูเกี่ยวกับพยัญชนะ คู่กับวรรณยุกต์ต่างๆ มันตรงกันไหมอะไรแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะ generate ให้กลายเป็นฟอนต์ในสกุลที่เหมาะกับ format ของคอมพิวเตอร์ ก็จะมาทดสอบพิมพ์กับใช้โปรแกรมต่างๆ โปรแกรม Adobe ต่างๆ ใช้ได้มีปัญหาไหมโปรแกรม Microsoft Word ใช้มีปัญหาไหมอะไรเงี้ยนะครับ การทดสอบพิมพ์เนี่ย จะไม่เพียงแค่ดูบนจอนะครับ สิ่งสำคัญเลยต้องมีการ output ออกมาปริ้นออกมา เป็นเลเซอร์ เป็น inkjet อะไรต่างๆก็ตาม แล้วก็ดูขนาดของพยัญชนะในแต่ละขนาด สมมุติว่าถ้าผมทำฟอนต์ที่เป็นตัว display อาจจะไม่ได้มีปัญหามากนักในเรื่องของพยัญชนะที่จะบอดที่จะตัน เพราะว่าโครงสร้างของตัวฟอนต์ display หรือว่าตัวพาดหัวเนี่ยมันโตอยู่แล้วใช่ไหมครับ เส้นหนาอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดผมทำฟอนต์ที่เป็นตัวอ่านที่ใช้กับตัวเนื้อหาเนี่ยผมจะต้องมีการทดสอบตั้งแต่ 10 point 12 point 14 point 16 point คือพิมพ์ออกมาเป็น A4 ก่อน แล้วก็มาเช็คดูว่าพยัญชนะในระดับ 10 point นี่อ่านได้ไหม ระดับ 12 point นี่อ่านได้ไหม มีตัวไหนบอดบ้าง มีตัวไหนที่มันดูตันบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็จะกลับไปแก้ไขนะครับ เพราะฉะนั้นการทำอย่างนี้จะทำหลายรอบมากนะครับ ดูทั้งระยะด้วยนอกจากดูเรื่องของความชัดเจนนะครับ ระยะพยัญชนะคู่นี้คู่นี้ถี่ห่างเกินไปยังไงไหมอะไรเงี้ยนะครับ ก็ทำหลายรอบมากกว่าที่จะกลายเป็น Final File ที่จะเอาไปเผยแพร่นะครับ พูดถึงความสำคัญของฟอนต์ที่อาจจะไม่ได้ถูกมองสำหรับผู้ใช้ทั่วไปนะครับ เพราะว่าจริงๆตัวฟอนต์เองเป็นเหมือนพาหนะนะเป็นเหมือนพาหนะที่ส่งสารออกไปใช่ไหมครับ ทีนี้พอผู้รับสารได้รับความเรียบร้อยแล้วเนี่ย ฟอนต์ก็ไม่มีความหมาย ซึ่งธรรมชาติอย่างนี้เป็นสิ่งที่ เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ มันก็ทำให้วันนี้ ในส่วนของแวดวงการทำงานด้านฟอนต์เนี่ย ก็อาจจะมองว่าฟอนต์ยังไม่ตัวอักษรหรือตัวพิมพ์ต่างๆเนี่ยยังไม่เป็นเรื่องสำคัญในระดับที่น่าพึงพอใจนะครับหมายถึงว่ามันยังเป็นงานของคนเฉพาะกลุ่ม เป็นงานที่อยู่เบื้องหลังอยู่ แต่ในขณะเดียวกัน ในเชิงของธุรกิจ ในเชิงของการสื่อสารทางการตลาดเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าให้ความสำคัญในระดับพอสมควรนะครับในเรื่องของการทำฟอนต์ทำ custom หรือทำตัวฟอนต์อัตลักษณ์อะไรแบบนี้นะครับ ก็ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะครับแต่ในฐานะผู้ใช้ทั่วๆไปเนี่ยจะยังไม่มองว่าเรื่องงานฟอนต์เป็นงานที่สำคัญ เพราะนั้นมันส่งผลถึงอะไรนะครับมันส่งผลถึงการให้คุณค่าและความหมายบางอย่าง เช่น อยากจะได้ฟอนต์ไหนมาใช้ก็พยายามที่จะหาโดยที่อาจจะไม่ได้มองถึง ลิขสิทธิ์หรือว่ามองถึงความถูกต้องของการได้มาอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้สังคมไทยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากขึ้นนะครับในวิชาชีพทางด้านฟอนต์เนี่ยก็จะมีความเติบโตมากขึ้นไปอีกนะครับเหมือนกับวิชาชีพอื่นๆ
วันนี้คุณผู้ชมคงได้อิ่มเอมกับเรื่องราวของแบบอักษรไทยที่สะท้อนศิลปะและวัฒนธรรมของความเป็นไทยอย่างมากมายเลยทีเดียวครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของรายการลักไทย ที่เราพยายามนำเสนอคุณค่าของความเป็นไทย ผ่านมุมมองทางประวัติศาสตร์ ศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญา เพื่อเราทุกคนได้เห็นความสำคัญของชนชาติไทยครับสำหรับวันนี้ผมและรายการลักไทยคงต้องลากันไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ